เลือกได้ถูกใจยัง
อืม
อือหือ
อือหืออันหนึ่ง
อันหนึ่งอะไรโบโลโนส ซอสไก่ ตัวนี้ signature ของเขาเลยนะ คืออะไร signature ดีเนสโต ตกลงได้เค้กไหมไหน
อืมบานอฟฟี่
บานอฟฟี่ของโปรดอ่ะอันนี้ก็น่ากินนะเนี่ย Simply Chocolate Cake Banoffee กับตัว signature โอ้แก้วใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
อืม มีวุ้นด้วย
กาแฟไหม
เป็นกาแฟ
มันเป็น signature ของที่นี่
อืม signature ดิสเนโต
โจ้ แสดงว่ามันต้องมีเนสแบบเนสกาแฟป่ะ
มันมีวุ้นด้วยนะ
เอามีวุ้นด้วยเหรอวุ้นหรือเฉาก๊วย
อืม ถ้าเป็นวุ้นนะ
วุ้นเหรอ
อืม อร่อยนะอร่อยอร่อย
อร่อยไหม
หนึบหนึบดี
หนึบๆบานอฟฟี่นี่คือก็ไม่พ้นกาแฟคาราเมลกับ
บานอฟเฟ่
banana ใช่ไหม ตักเลยตัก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  อืม เงียบ ยิ้มมีเลือดไหลแล้ว
<chuckles>
สรุปว่า
อร่อยเหรอ
อร่อย
อืมไม่หวานเกินไปกล้วยชิ้นโตแล้ว
แล้วก็มันก็จะต้องมีตัวนี้เข้ามาประกอบ ก็คือนกเขามาขออะไรส่วนแบ่งขอกินด้วย
ครัวซองแฮมชีสห้าสิบบาท สปาเกตตี้โบโลเนสซอสไก่หนึ่งหนึ่งห้าสลัดวาคุอะโวคาโดอกไก่ร้อยห้าบาท
อะโวคาโดด้วยนะคลุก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 
อืม
อืม เงียบ เออพี่ไม่คอมเมนต์อะไรเลยครับ
ซอสเปรี้ยวๆมันเรียกว่าซอสอะไรนะ
Thousand Island ซอสพันเกาะ
แต่นี่มันเปรี้ยวมันไม่มันไม่ได้เปรี้ยวแบบซอสเทาตัน
เป็นเปรี้ยวเลย
ไม่รู้แต่มันเป็นซอสเปรี้ยว
อ่ะฮะ
อืมอร่อยว่ะสดชื่นเลย
นี่อะไร
อะโวคาโด อุ๊ย
อันนี้เบเบนะ แต่ไม่รู้ไอ้เขาเบเบเนี่ยมันจะอร่อยไหม งับ
ก็อร่อยนะ
เพราะที่เป็นนักชิมครัวซองมาหลายประเภท เต็มสิบคุณภาพอันนี้อยู่ประมาณ
เต็มสิบให้ให้เก้า
เก้าเลยเหรอ
ความรู้สึกส่วนตัวเนาะแต่คนอื่นไม่รู้
เออ เออ
อืม
ไอ้แสดงว่าอะไรมันกรอบ
ชอบแบบเนี้ยแบบกรอบ
คือมันกรอบ
อืมชอบแบบกรอบ
เมนูต่อไป
ๆสปาเกตตู้
สปาเกตตี้ อ้าว ชิมเส้นก่อนเลย
อะไรวะ
กินไปแล้วสามครั้ง
เพราะว่าเดานะมันน่าจะอร่อยเพราะเป็นไอ้ชิ้นส่วนเนี้ยนี่ๆๆๆๆๆไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรแต่พอกินกินร่วมกับเส้นปุ๊บเหมือนมันทำให้รสชาติสปาเกตตีมันมันชูขึ้นมาอีก
อ๋อ
ใครรู้ช่วยบอกทีว่าอันเนี้ยเรียกว่าอะไร อ๋อเนื้อไก่
ฮะ
เนื้อไก่
<laughs> หลงไอ้ชิ้นส่วนนั้นคือเนื้อไก่ <laughs> โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดชิ้นส่วนนั้นคือเนื้อไก่นั่นเอง สรุปชอบอันไหนมากที่สุด อันนี้เหรอสปาเกตตี้เนี่ยเหรอ
เออ
ซอสไก่ที่บอกว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ แต่มันคือซอสมันคือไก่
มันคือซอสไก่
ทำไมถึงชอบอ่ะ
รสชาติอเมริกันอเมริกัน
เออชอบ อ๋อ หัวนอก
รสชาติมันอเมริกันดี
อืม
ไม่ปรุงแต่งอะไรเยอะ
เนื้อไก่เยอะดีนะ
อืมเนื้อไก่เยอะดี
แล้วถัดมาตัวไหนที่ชอบ
อันนี้ก่อน
อันนี้สลัดไก่อะโวคาโด
สลัด ใช่
ชอบเพราะว่า
มันเปรี้ยวๆแล้วก็ให้อะโวคาโดเยอะดีอะโวคาโด
อืม เออ
ส่วนครัวซองถ้าพอมากินไปกินมาเออ นึกเหมือนจะดี
แต่มันดีตรงที่ว่าชิ้นเบคอนชีสจัดเต็ม
ให้เยอะ
โอเค แล้วเป็นของหวาน อันนี้ก็คงไม่ต้องเปรียบเทียบแล้วก็มันมีเครื่องดื่มแบบ
ใช่หวานหวานมันบานอฟฟี่
ของหวาน อันนี้ อันนี้ใช่ไหม
หวานมันบานอฟฟี่ดิสเนตโต้ขมมัน
อืม
ร้านนี้ส่วนใหญ่รสชาติออกแนวแบบ อเมริกันเนาะ
คือเป็น plain รสชาติแบบว่าไม่ได้จัดจ้านไม่ได้ หวานเค็ม เปรี้ยวอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ แต่ถ้าแบบว่าชอบอะไรที่มันเป็นแบบ plain ๆกินได้เรื่อยๆอ่ะเหมาะกับธรรมชาติก็โอเคนะ
อืม
และที่สำคัญคือราคาไม่แพงเพราะเทียบกับบรรยากาศ หลักล้านเลยเนี่ย เพราะที่ไปมาหลายที่ก็ที่นี่เขียวขจีมากนะ
ใช่มีปลาคาร์ฟด้วย
เออ
ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม